รุ่นๆจะได้ป่าบววิวงามแม,ทนะมแนะ้ทุกคนูนะไวยรถสีเมืองแล้วเนาะทุกคนนี่อันนี้เพื่อนกำลังมาใกล้กันแล้วเนาะมือนี้เนาะทุกคนเขาก็มาสีเขายูงสีแถวบ้านเอาเนาะ าบริการซีเข้านะทุกคนสบายดีทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเทีียวหนองเสื่อมนะทุกคนมันอยู่ใกล้จากสวนเฮาเองนะทุกคนขี่ม้าบกไก่เนาะประมาณ400ยม้งทุกคนเนาะเออ450เมตรบกไก่ทุกคนวิวแบบง,งามเนาะขาเจ้ามาแบบหาปู่หาป่าอยู่นี่เนาะทุกคนพวกอา่าไทยบ้านนี่แหละเนาะทุกคนขาเจ้ามาหา วิวงามแหงนะทุกคนและอยู่นี่เนาะเขาเจ้ากําลังซีเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะทุกคนเดี๋ยวลาจ,จะถ่ายบรรยากาศให้เบิรงทุกคนป้าทุกคนบรรยากาศดีแหงอันนี้คือน้ําเสื่อมเนาะทุกคนหนองเสื่อมหนองเสือ <c oughs> อเส่อมเออเป็นหนองเป็นหนองเสื่อมเนาะทุกคนอันนี้อยู่แถวสวนอยู่ใกล้สวนเราเองมันนี้ขี่มาเบิรงบรรยากาศชมวิวงามนะทุกคน มันมีเหือพวกแบบเขาเจ้ามาหาป่าพ้อมบางมือเขาเจ้าก็มัตึกกระดุงนะทุกคนอันนั้นนะทุกคนเห็นบอที่ว่าอันนยูเจเน,นี่ยทุกคนเพิ่นตึกกระดุงนะทุกคนเพิ่นขี้เหือตึกกระดุงนี่เห็นบอทุกคนอันนี้เพิ่นอันกำลังตึกกระดุงนะทุกคนเพิ่นขี้เหือเป็นไทยบ้านนี่แหละนะทุกคนมาหาป่า วิวงามงามทุกคนหนองแต่ว่าเป็นหน่องใหญ่เนาะทุกคนดูนะแบบกว้งสุดสายหูสายตาเลยทุกคนขาเจ้ากำลังจะเหตุเป็นแรงท่องเที่ยวเนาะทุกคนนี่บอนเซิงกับหน้าลาอยู่นี่นะทุกคนบอนนี้เนาะขาเจ้ากำลังขาเจ้ากำลังเหตุเป็นบอนท่องเที่ยวเานาะทุกคนเห็นบ่ วิวงามแพงทุกคนขเขาจ้าหาป่าเนาะเมื่อนี้ขเขาจ้ามาหาปลาไหลทุกคนนี่อันนี้กระแมนรถเฮาขี่มาเนาะทุกคนเมื่อกี้มาแวะสี่เข้าเนาะทุกคนแล้วก็เลยมาแวะแถวนี้เนาะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ใกล้สวนเฮาเนาะทุกคนวิวงามงามทุกคนคนทางมากะประมาณนี้เนาะทุกคนก็ <laughs> จะมีวกงมีขุมแน่เนาะ แล้วฟากนี่นะทุกคนมันก็นจะเป็นปลาปลาแบบนี้นะทุกคนแบบมันยังมีคงความเป็นธรรมศาตรยอยู่นะทุกคนวิวงามแม่ทุกคนคุณนะไวรถฉีเมืองแล้วนะทุกคนนี่อันนี้เพื่อนกกำลังมาไกล้กันละเนาะ ใส่หมวกกันนอกพร้อมแล้วทุกคนหาป่าทันก็จะลองไปเรื่อยๆนาะทุกคนนไปเดี๋ยวเพื่อน,นกำลังจะดึงขึ้นแล้วทุกคนรุ่นๆจะได้ป่าบอ เขากันรุ่นแทนเพื่อนเนาะทุกคนได้บ่เนาะ,นะได้บ่ได้บ่น่าจะบ่ได้เนาะทุกคนหอน้องนี้ได้วะได้วะได้บ่ทุกคน บบได้ซ้ำน,นะทุกคนหรือว่าได้วะบบได้เนาะทุกคนฮอบนี่บบได้ฮอบนี่บบได้อ่าเพิ่งจับขึ้นแล้วเพิ่งอวยขึ้นฮอนบนี่บบได้ซ้ำเนาะทุกคน ไปไวกับคืนล่ะกระดงบักใหญ่ๆเนาะทุกคนเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคิดอทอดทะเลไปทุกคนอย่าทายให้เบิงซ้ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะนี่อันนั้นกัาเพิ่นกับยื้หุนเนาะทุกคน อันนี้เพื่อนเรากลับคพืนไว้กับคพืนละแล้วแล้วนะทุกคนอันนี้คือเอาเข้าแล้วก็เอาห้ามพร้อมนะทุกคนห้ามเขาก็เอาเป่ามาใส่เอกนะทุกคนแบบเดียว <ใจ S 1> อันนี้นะทุกคนเป็นอ่างเก็บน้ำสำรับประทานที่ว่ามันไปนเข่าอยู่สวนเรา อันนี้เนาะทุกคนมันมันเป็นอ่างอยู่ทีึงที่เขาจะเก็บน้ำให้ปาสระาชนแล้วก็จะกระปอยไปแต่ละคลองแต่ละคลองนะทุกคนอันนี้เป็นน้ำางืมเนาะถ้ามีคนมาล้างรถอยู่หันบอมเขาจะดูดมาเก็บไว้นี่แล้วเขาจะกระปอยไปให้ปาสระาชนเห็ดนาเห็ดสวนกับว่าได้อ่อางไงเลยทุกคน บอนนั้นนะเดี๋ยวมันเป็นคลองบใหไงเด็กน้อยไปลิ่นน้ําเดี๋ยวสีทายให้เบิ่งทุกคนบอนที่เขาเจ้าล่างรลดนะน้ําแบบใสเป็นแต่ลิ่นดีเลยบรรยากาศดีขนาดเลยมันนี่เ,นเขาจะมาล่างหลด <laughs> นี่นะทุกคน แต่กี้มันขจอ้อนอันนี้มันเป็นบอลปลอยมาทวีดเนาะโอ้น,นี้น้ำบาบใส่น,นี้น้ำคุณเด็กน้อยมันรินน้ำยี่แถวนี้ได้หลายแต่ละมือทุกคนอันนี้ก็เป็นวัดมันกินไงมันกนนอด นีมันจะเป็นคลองศรลประทานไปแบบนี้เลยนะทุกคนไปตามทางแต่มันก็จะเข้าแต่ละซอยแต่ละซอยเขาจะเอื้นเป็นคลอง1นึงคลองสองคลองสาคลองสี่คลองหาคลองหกสำหรับคลิปนี้พาทุกคนหละเบิ่งชมวิวเพียงเท่านี้ฝากติดตามไว้แน่ด้อทุกคน